สวยและรวยมากจริงๆนะคะ กับนางเอกสาวยูทูบเบอร์ดังอย่างน้องเบส ลักษวนีคำสิงห์ของเรานะคะ ที่วันนี้เธอก็ได้ตัดสินใจซื้อรถบ้านป้ายแดงคันใหม่ ด้วยการเก็บหอมรอมริบจากเงินน้ำพักน้ำแรงทั้งหมดที่มีเพื่อต่อยอดการทำงานให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยสาวเบสก็ได้เขียนแคปชั่นใน ไอ จี ว่ารถบ้านเบสซื้อรถบ้านค่ะทุกคน ซื้อมาเพื่อไปใช้ถ่ายละครและทำรายการใหม่ด้วย
ขออยู่ในชีวิต
เราก็จะมาดู
ของเธอได้ไหม
สาวเบสอวดรถบ้านของเรากันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้าง
เธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่เดินดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไม่จุมพิษเธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ยังมีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอแชร์ให้เธอได้ฟัง ยังมีอีกหลายทริปที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน ไม่รู้มีเรื่องที่ยังสำคัญลูกเราที่สักวันจะเกิดมาด้วยพันธสัญญาความรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตจะมี
เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งรวย แถมยังหัวนักธุรกิจอีกนะคะ คุณผู้ชม ขอให้น้องเบสรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ข่าวต่อไปจะเป็นอะไรเรามาติดตามลุ้นกันค่ะ สวัสดีค่ะ